ขอช่วยถามอาจารย์ให้หน่อยค่ะสามีเสียชีวิต6วันแล้วภรรยาจะไปทำฮัจญ์ปีนี้ได้สมัครเรียบร้อยแล้วจะเดินทาง ไปได้ไหมไปกับน้องชายและพี่สาวและเพื่อนอายุ60กว่าแล้ว
ครับในกรณีทำฮัจญ์นะครับอันนี้เหมือนกับวางแผนมาว่าจะให้มันต่อเนื่องกันนะครับกับคำถามที่พี่น้องได้ถามมานะครับว่าจริงๆแล้วสภาพของการเสียชีวิตนะครับของสามีเนี่ยภรรยาเนี่ยต้องอยู่ในอิดดะห์คืออยู่ที่บ้านของที่อยู่ด้วยกันกับสามีนะครับแล้วก็รอคอยจนกระทั่งครบเวลากำหนด40วันเนี่ยนะครับก็อย่าออกไปไหนในการที่จะไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆแต่ในกรณีของฮัจญ์นะครับก็เชื่อว่า
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสามีเสียชีวิตไหมครับ
พี่น้อง
สามีเสียชีวิต
อ๋อ4 เดือน 10 วันนะ
ครับผม
ของผู้หญิงที่สามีเสียชีวิต
อันนี้หมายถึงว่าเสียไปกี่วันนะครับ
สามีเสียชีวิต6วันแล้ว
6 วันนะครับเพิ่งจะเสียชีวิตได้ไม่นานนะครับในกรณีที่หากว่ามีการกำหนดมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับที่เป็นฮัจญ์วาญิบด้วย
ครับผม
นะครับหมายถึงว่าถ้ายังไม่เคยเดินทางไปฮัจญ์มาก่อนเลยนะครับผมแยกเป็น2ส่วนถ้าหากว่ายังไม่เคยไปมาก่อนเลยนะครับแล้วไปแล้วก็มีน้องชายนะครับที่จะเป็นผู้ติดตามนะครับไปเป็นมะฮรอมให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ให้ไปนะครับเพราะว่าโอกาสในการที่จะหาโอกาสในการมาทำฮัจญ์เนี่ยมันไม่ง่าย
ครับ ครับ
นะครับแต่มีมะรอมด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปได้แต่ไปในสภาพที่อย่าไปลันลานะครับหมายถึงว่าใช้คำที่เข้าใจง่ายๆนะครับอย่าไปแสดงความ
อืม ครับผม
เขาเรียกอะไรนะครับเหมือนกับช่วงที่เรานั้นได้ของอิดดะห์จริงๆเนี่ยคือสงบเสงี่ยมนะครับไม่ไปเดิน ซื้อของอะไรตามตลาดนะครับไม่มีความจำเป็นเนี่ยนะครับก็ให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตรงนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเคยไปทำฮัจญ์แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าต้องเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นไปแล้วนะครับแต่นี่คือสามีเราเสียแล้วเราต้องการปฏิบัติตามหลักการคำสอนของอิสลามอย่างถูกต้องนะครับก็จะเป็นที่ปลอดภัยกว่า